แมลงหิ่งห้อยสามารถเรืองแสงได้เนื่องจากกระบวนการทางเคมีที่เรียกว่าการเรืองแสงทางชีวภาพ Bioluminescence ซึ่งเกิดจากปฏิกิริยาระหว่างสารเคมีภายในร่างกายของมัน โดยเฉพาะสารลูซิเฟอริน ลูซิเฟอริน และเอนไซม์ลูซิเฟอเรส ลูซิเฟอเรส เมื่อสารทั้งสองทำปฏิกิริยากับออกซิเจนจะเกิดพลังงานในรูปแบบของแสงที่มองเห็นได้แสงนี้มักมีสีเขียวหรือเหลืองและใช้เพื่อการสื่อสารเช่นการหาคู่หรือการล่อเหยื่อ ถิ่นกำเนิด แมลงหิ่งห้อยพบได้ในหลายพื้นที่ทั่วโลกโดยเฉพาะในสภาพแวดล้อมที่ชื้นและมีพืชพันธุ์หนาแน่นเช่นป่าไม้ทุ่งหญ้าชายน้ำหรือพื้นที่เกษตรกรรมพวกมันมักอาศัยอยู่ในเขตร้อนและเขตอบอุ่น อาหาร ตัวอ่อนของแมลงหิ่งกินเนื้อเนื้ออาหารหลักโดยมักล่าสัตว์เล็กๆเช่นหอยทากไส้เดือนหรือแมลงอื่นๆส่วนแมลงหิ่งห้อยตัวเต็มวัยบางชนิดกินน้ำหวานจากดอกไม้หรือน้ำค้างในขณะที่บางชนิดไม่กินอาหารเลยและมีชีวิตอยู่เพียงไม่กี่วันเพื่อการสืบพันธุ์ การสืบพันธุ์ แมลงหิ่งห้อยใช้แสงเพื่อดึงดูดคู่ผสมพันธุ์โดยตัวผู้จะบินและส่งสัญญาณแสงเพื่อดึงดูดตัวเมียที่อยู่บนพื้นดินหรือพืชตัวเมียจะตอบสนองด้วยการส่งแสงกลับหากสนใจ จากนั้นทั้งคู่จะผสมพันธุ์หลังจากผสมพันธุ์ตัวเมียวางไข่ในที่ชื้นหรือบนดินไข่จะฟักเป็นตัวอ่อนและพัฒนาผ่านหลายระยะก่อนกลายเป็นตัวเต็มวัย แมลงหิ่งห้อยเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสนใจทั้งในด้านพฤติกรรมและกระบวนการเรืองแสง ซึ่งเป็นตัวอย่างที่โดดเด่นของวิวัฒนาการในธรรมชาติ